Nobody can save you now.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ One Piece Unlimited World Red ภาค Battle the Colosseum Part 6 นะครับ และตอนนี้ Special Match ก็รอเราอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าจะมัวรอช้าอยู่ใยไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เที่ยวนี้เป็นคิวของโลโลโนอาโซโลนะครับ นักดาบอันดับหนึ่งของกลุ่มหมวกฟางนั่นเอง ใครกันที่จะมาเป็นคู่ต่อกรให้กับดาบทั้ง 3 เล่มของโซโลนะครับ ช่างน่าสนใจจริงๆ ลุ้นมากนะครับ ตอนนี้ใครเอ่ย โอ้ my god เปิดตัวมาก็เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกครับผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยฮะ อาเยียวมิฮอกครับกำ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโรโรโนอาจงแสดงให้ดูว่านายเป็นยังไงบ้างหลังจากเวลานั้น ตาเยียว นายทำให้ฉันมามากเลยนะ วิธีเดียวที่จะชดใช้นายคืนได้ดีที่สุดก็คือการต่อสู้ เตรียมรับมือ
この俺を超えてみろ。
แน่นอน ถ้าคิดว่าจะชนะฉันได้ก็เข้ามาเลย เอาละครับ หลังจากที่ปะทะคารมกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาที่จะปะทะดาบ โอ้โห
この俺を
ไม่ให้ได้โจมตีโอ้โหต่อเนื่องต่อเนื่องจริงๆ เปิดช่องว่างเลยเถอะ สวยครับ
世界最強の
อู้บล็อกบล็อกแล้วฟันครับบล็อกแล้วฟันเยี่ยม เราต้องตั้งรับเป็นหลักนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมจัดมาจัดมา โอเคบล็อกแล้ว บล็อกเยี่ยม อุ้ยปั่นไม่ได้ไม่เป็นไร4 ทีติดต่อเนื่อง5 ทีแล้ว ฟันแต่ละทีหนักมากครับ เอาละได้เวลาปั่นแล้วครับ ปึ๊บ ปั่นโดนไหมเอ้ยคือด้วยใช้ท่าใหญ่ โช มาบล็อกอยู่ เร็วนี้บล็อกไม่ทันกำงานเข้าแล้วครับเฮ้ยเธอใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ มาครับต่อ เอาละบล็อกสวย ตั้งสมาธิอยู่กับการแข่งขันไว้นะครับโอ้โหมาแล้วท่าไม้ตายใหญ่ โอ้โหอยู่ใกล้ๆใจเย็น ดีนะอยู่คนละด้านเฮ้ยโถ มาครับมารอบล็อกอยู่แล้วไม่เคยจะกลัวไม่เคยจะเกรงเยี่ยม บล็อกสวยครับ ฟันได้ไม่เกิน3 ทีเลยตายเดี๋ยวเอาโอ้โหโดนอีกหนึ่งดอกเฮ้ยใจเย็น เข้ามาเลยมีห้องใกล้ได้ท่าใหญ่แล้วครับ อีกนิดเดียว บล็อกสวย นี่แน่ซัดขึ้นมาก็ไปดีมาคิดว่าซัดเต็มเดียวไงเอ้ยโถ โอ้ย สวนทีรู้เรื่องเลย เออเอากำ เอาละได้มีฮอกเดี๋ยว ผมจะเข้าไปใช้ท่าใหญ่นะครับ ใจเย็นมีฮอกโอ้หลบเกือบหลบไม่ทัน โอ้โห เดี๋ยวนะพี่ โอเค มานี่เลยมา ต่อยซะนี่แหละบอกอีกเยี่ยมทะลุกาด ใครที่ได้ประมือกับมีฮอกนะครับจงจำไว้ว่าอย่าอยู่ไกลครับอยู่ไกลทีเกือบตาย โอ้ย เปิดมาเติมแรกก็ดูจะไม่รอดซะแล้ว โอเคครับเหลืออีก134แต้มนะฮะเพื่อเข้าสู่เอลีกครับ โอ้โหหัวใจตกกระตุ่มมาก <laughs> มากเลยเราหัวใจตกตะตุ่มเลยเดียวเอามี special match อันที่2รออีกโอ้ย มาลุยกันเลยครับเที่ยวนี้เป็นของซันจิ มาใครกันที่จะมาปะทะฝีมือในวันนี้นะครับกับเชฟกระทะเหล็กของเรา คุณชาคิดครับและที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ การแข่งขันชิงแชมป์เชฟกระทะเหล็กใครอ้าวกามเฮ้ย โอ้โหเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เองเที่ยวนี้มาเป็นคอมไม่ได้ตีซะแล้ว แล้วดูรอยยิ้มพี่ครับ หลีกทางไปฉันกำลังจะไปตกปลาเอากำ โอ้นี่แกกำลังเครียดอะไรแกอยู่กันนะฮะเจ้าขยะทะเลเร่ร่อน ฉันจะทำให้เรื่องนี้มันง่ายนะออกไปซะถ้าแกทำได้ เออทำอย่างก็พูดกับเด็กนั่นแหละฉันน่ะโตพอที่จะฟังในทัพประโยคแล้วนะเฟ้ยเพราะฉะนั้นแกตายซะ กำ เอาละครับได้เวลามาจัดการกับไม้เบื่อไม้เมาของเราคู่นี้ไอ้เฉอะตีมาเลยสวยครับ เดี๋ยวโซโล่ใจเย็น เตะก่อนงัดได้แล้วครับเสร็จสวยมากเอาเตะขึ้นไหมไม่ขึ้นเตรียมโบกก่อนเยี่ยม ตีแดดทีแดดถีบเข้าหัวด้วยเอาไอ้ยะ เตะเอาอย่าเพิ่งหลับเร็วสิครับพี่น้องไอ้ บล็อกสวย พายุอ่ะพายุตีแน่ เอากำ ใจเย็นพี่ดูวิ่งตาม โอ้โซโลวิ่งตามตีแน่เสร็จครับหนีเสร็จ ตื่นมาเลยเจ้าหัวประกาศ เราขอโทษ ขอสองทีได้ไหม ขอสองทีได้ไหมเอากำ ทำไมมันกดแล้วไม่ไปทางนู้นเนี่ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหแม่โอ้โหแม่โอ้โหแม่เยี่ยมครับ ตีเนี่ยเอากำเฮ้ย ไอ้ท่านี้มันใช้ยากจัง เดี๋ยวเริ่มจะไม่ดีแล้วครับเริ่มจะไม่ดีแล้ว ขอหิ้วอีกทีนึงเอาละต่อยาวๆเลยครับสวยสวยสวยอย่างนั้นแหละ ตื่นมาจะหัวเขียวเข้าเบรกรัสเลยครับเสร็จ ตื่นมาเลยโซโล ต้องไปไหนเล่าไม่ได้ถีบเข้าไปเยี่ยมครับเจอน็อกเข้าไปแล้ว เอาละ หลบก่อนหลบไม่ทันทางที่รู้ทางที่เห็นท่าใหญ่มาแล้วอุ่นหลบก่อนจ้าหลบก่อนจ้าตีแหละงัดขึ้นสวยครับ นี่ทีเดียว อย่าพึ่งไอ้ยะ มาถีบถีบถีบทำได้อีกบล็อกกับบล็อกเขารอเคาน์เตอร์นี่เอง นายนี่สมาธิดีมากเลยนะโซโลใจเย็น ไอ้มาควันมาแล้วควันมันมาแล้ว เป็นควันเลยพายุ <laughs> เมาในพายุ ใจเย็นโซโล งัดขึ้นไหมไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นเตรียมบล็อกหลบก่อนโอเค เอาละบล็อกงัดขึ้นขึ้นสวยครับ อีกปิดหนึ่งจะได้เท้าใหญ่แล้ว ซึบซึบงัดขึ้นไหมงัดขึ้นไหมสวยเอากำไอเราก็ชะล่าใจ เรารู้ว่านายรอเคาน์เตอร์เราไม่หลงกลนายหรอกมานี่มาโซโล อะไรเรา จะทำอะไรอีกรอเคาน์เตอร์นะครับเป็นการตั้งกันเลยเอากำไอ เอาได้ทีขี้หมูไหลกำแล้วเอาละโซโลปิดบัญชี ไอ้แหละไอ้ท่าใหญ่มาพอดี งามเลยครับหัวโมงลงพื้นเลยทีเดียว เย้ แล้วนะครับผู้ชนะในวันนี้ก็คือเชฟซันจิของเราคนนี้นี่เอง เอาละครับเหลืออีก98แต้มเท่านั้นน่าสนใจมาก นี่ถ้าเกิดเล่นโหมด Boss Rush อะไรเปล่าจำไม่ได้แล้วน่าจะผ่านมั้งเนี่ยอีกสักรอบหนึ่งสองรอบโดยประมาณเอ้า special match รอบที่3มานะครับมันจะเร็วขนาดนี้ไปลุยกันรัวๆเลยครับ เที่ยวนี้เป็นเฮียครกโคได หนึ่งใน7เทพโจรสลัดของเรานั่นเองครับ แล้วใครกันครับที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของเฮียครกโคไดของเรา ใช่หนึ่งใน7เทพโจรสลัดหรือเปล่าครับ เอาที่แท้เป็นคู่หูเก่านะครับ
そろそろ出番かしら。
มิสออลซันเดย์เดิมหรือนิโคโรบินในปัจจุบันนั้นเอง เรียกว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อนะครับ นั่นไงโคโคไดพูดถึงพอดีเลยครับ ก็นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอกันมิสออลซันเดย์หรือได้ฉันเรียกว่านิโคโรบินดีละ
久しぶりね。
ครอกโคได แล้วยังไงจะสู้กับฉันอีกครั้งนะเหรอ ฉันกำลังอยากจะเจอกับนักสู้อยู่พอดี
そう。
ฉันคิดว่าฉันขอผ่านดีกว่านะฉันคิดว่าฉันได้เจอกับสิ่งที่ฉันตามหามานานแล้ว ฉันเข้าใจแต่น่าเสียดายตอนนี้ฉันคงไม่มีทางเลือกเว้นเสียแต่ว่าจะฆ่าเธอซะ โอ้โหทำไมเฮียของโหดอย่างนี้ล่ะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
私に勝てるかしら。
บัฟก่อนเลยครับ
ニコ・ロビン。
ใจเย็นนะนิโคโรบิน
おとなしく。
ไปไหนแล้วครับ โอ้ดบ ทั้งคู่ต่างเป็นสายโจมตีระยะไกลเหมือนกันนะครับ ตบไม่ทันแล้วแดดก่อนเอาหลบแดดอีกรัวรัวรัวเฮ้ยได้ใจชอบไหมเนี่ย ไม่แล้วครับหลบ แดด อุ้ยเอาจะตลบโดนตบก่อนไม่โดนครับเยี่ยม เอาละ ต่อปึ๊ชไม่เนี่ยฟันเข้าไปดีครับขุด ช่องเฮียคอกตรงมีท่าขุดนี่นะครับเอานี่หลบอันนี้หลบของจริงครับเฮ้ย ผมว่าโรบินน่าจะสู้ไม่ได้เนี่ยตบ ปึ๊บ เอาอยู่ระยะไกลเกินไปต้องค่อยๆเข้าไปครับใจเย็นๆ เอานี่ไปกินเลยโรบิน หลบทันไหมไม่ทันครับในช่วงระหว่างใช้ท่า หลบไม่ทันอีกโอ้โหเป็นการแลก ไม่ดีนะไม่ดีนะเฮียคอกอย่าแลกบ่อยอย่าแลกบ่อยหลบก่อนหันหลบซะมั่งกันเข้าไปครับ เอาหลบได้เคาะไปหนึ่งทีเซต อู้ชุดใหญ่ ขุดเยี่ยมตบ ตืบและหมุน เคาะอีกเยี่ยมมากถ้าอย่างใส่จะไม่ได้ใช้นะครับ อุ้ยเฮียคอกนี่โกงมากเลยอ่ะตอนผมเล่นไคซูมุโซก็โกงนะครับดูดิดูดิ โรบินไม่ทันตั้งตัวเลยครับแล้วมีท่าขุดอีกโอ้โห my god ท่าใหญ่คงไม่ได้ใช้แล้วนะครับตอนนี้ต้องขอไปเพื่อนๆจริงๆต้องจัดท่าเล็กแล้วครับเพราะเธอจะตายแล้ว ตบเอาละโรบินลาก่อนเอานี่ไปกินซะ เอสพาดา ไม่ตาย โดนตืบแล้วหลบขาก้อนเยี่ยมเอาละ ลาก่อนละโรบินตืบ เฮีย อุ้ยโหดจริงโหดจริง ข้าโดยขอคารวะอะไรครับเฮียครอกโหดมันทุกเกมเลยฮะตั้งแต่เล่นวันพีซมาไม่มีภาคไหนที่เฮียครอกไม่โหดนะครับ แล้วมาอีกได้อีกแล้วเหลืออีก62เท่านั้น ปลดล็อกบอส quest มาครับเป็นบอสเกี่ยวกับแผนที่อาราบัสตานะฮะ โอ้ my god เร็วมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะมี special match รอบที่4หรือเปล่าอ้าวไม่มีแล้วนะครับเอาล่ะตอนนี้ก็ได้เวลาที่ต้องมาดูก่อนนะครับว่าเราต้องใช้ใครดีS นะฮะลิงก์ต่อสู้1ครั้งอันนี้ไม่ยากแล้วครับเพราะรู้แล้วนะครับจิมเบใช้ S นะครับเอาติดไว้ก่อน ของแข้งใช้บาร์กี้ครับโอเคงั้นเอาบาร์กี้ไปลุยดีกว่าครับ บาร์กี้ต้องเจอบอส20 ครั้งเหรอก็แสดงว่าเราต้องเล่นในโหมด Battle Royale เท่านั้นนะเอ้ยไม่ใช่สิโหมด Boss Rush นะครับเพราะว่าโหมดอื่นนี้ไม่มีบอสให้สู้นะครับมาบาร์กี้อยู่ไหน นะฮะหนึ่งใน7เทพโจรสลัดที่เพื่อนๆถกเถียงกันเมื่อ part ที่แล้วนะครับก็ต้องไปกับโบอานะครับถือว่าเป็น7เทพโจรสลัดเหมือนกันนะไป ใครกันที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ในแมตช์แรกของ Boss Rush นะฮะ การต่อสู้กับบอสแบบวิ่งทะลุเดือด อ้าวนิโคโรบินอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่า มาเล่นตอนนี้นี่ตัวมันจะซ้ำๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ดวงดีมากครับ random เจอแต่ตัวเก่าๆ เอาละได้เวลาลุยกันแล้วละโบอา เอาดิไปกินส่งวันครูไป เฮ้ยท่าสามเหลี่ยมมันได้ส่งวันครูเฮ้ยจ้า ผมก็นึกว่าปามีดไอ้ยักษ์เป็นบากี้บอลครับแล้วสี่เหลี่ยมกดอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหสี่เหลี่ยมเป็นท่าปลาแขนครับใจเย็นใจเย็น หลบก่อนส่งหูไปตามมาทำไมนี่แน่ยาฮ่าตื่นมาซะ ตื่นมาซะ สวยครับกระโดดสี่เหลี่ยมกลางอากาศโอ้โหเป็นท่าแกว่งขาแล้วก็สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมล่ะ โอ้เอาโบอามาที่ใช้ได้เลยครับ เพราะโบอาทำให้ศัตรูมันแข็งโอ้ลบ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 แยกล่างสิครับ เอ้ยระวัง ระวังเห็นคอก ไอ้ยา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 เรียบร้อยครับเข้าโหมดพิเศษตื่นขึ้นมาซะ ไอ้ยาฮูไอ้ อ้าว แฮนค็อกขโมยซีนไม่เป็นไรครับ ต่อกันเลยคนที่สองมา ไร ไอ้ยะโอดีจูนเฮ้ย กำลังหิวพอดีเลย <laughs> มา เอามาของอุซบงานนี้วิ่งกันป่าราบแล้วพี่น้อง ดูโอ้ย เอาละ1-1แล้วกันนะอุซบอันนี้ไปก่อนเลย บุ้ง ไอ้นั่นทำไรโบอาเราเอานี่ไปกินซะ นี่ครับป่าหุ่นไอ้โอ้โหโจรมาแล้วโจรมาแล้วปึ๊บ ลบโอ้ลบ ป่าเอ้ยโอ้โหใจเย็นนะพี่น้องทีละคนได้ไหมทีละคนได้ไหมครับพี่น้องไอ้ลบก่อนลบก่อนไอ้ใช้ได้ไหมเฮ้ยปึ๊บ ส่งคนคู่ไปซูมเอากระเด็นเจอของอุซบ เดี๋ยวมาป้องกันก่อน เอาคนที่โจรแต่แล้วอย่างเร็วครับเยี่ยมไอ้อุซบตื่นสิไหมเฮ้ยนี่แหละครับ หนึ่งในเพื่อนสนิทของแชงคูดครับ1 ใน 4จักรพรรดินะฮะแล้วก็ปัจจุบันตัวเองเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดไปแล้วครับ ไอ้ ยาโฮยาโฮตื่นมาตื่นมา อู้ส่งฮอนคูเข้าไปครับเราเน้นนัวฮะเราเน้นนัวปึ๊บส่งฮอนคูไป ตื่นมาเรียบร้อยครับเจอฮอนคูเข้าไประยะประชิดกระเด็นไปนู่นเลย และรอบที่3ครับ จิมเบ้ อัศวินแห่งท้องทะเล ไอ้ยา มาพร้อมกับใครเอามาคนเดียวเยี่ยมมากจัด link attack เดี๋ยวจิมเบ้โอ้โหอย่าเพิ่งสิครับ ยังไม่หิวยังไม่หิวเราต้องใจแข็งว่าจิมเบ้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว ผมยังมาโอ้ยฉิวเฉียด โบอาโดนแทนครับ ทำไรโบอาละจิมเบ้เอาดิไหมสองคนคู่ปึ๊บ นี่ครับสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ยังไม่ได้ลองท้าเลยจิมเบ้เอ้ย จิมเบ้เอ้ย เต็มแล้วครับงานนี้ลบก่อนเยี่ยมมากสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมปึ๊บเยี่ยมครับ และกลางอากาศสามเหลี่ยมกลางอากาศปึ๊บสวย โอ้โหยุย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 สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมปึ๊บโดนไหมเนี่ยโดนท่าเดียว อู้ลบเยี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสวยครับเข้าเบรกแล้ว ตื่นมาเลยจิมเบ้โถโถ เยี่ยม เป็นไงล่ะเห็นฤทธิ์ของเจ็ดเทพโจรสลัดหรือยัง รอบที่4มาแล้วครับด้วยความรวดเร็ว ไอ้ยะเอากระดูกมังกรไม่ใช่ครับโอโตกัดดีเอส เอสทีน้ำลายท่วมจอ <laughs> คนเดียวหรือเปล่าโอเค เอาละเอส เดี๋ยวนะโอ้โหมาถึงก็จะเผากันเลยเหรอแยกล่างกันดีครับ โบอาจะโดนแล้วเอาละโบอาเดี๋ยว มาเร็ว อุ้ย ใช้ท่าไม่ตายเลยครับ กำแล้ว มันใหญ่ไปนะเอสหลบก่อน รอดไหมเนี่ยรอดอยู่ อุ้ยสอนโค้งไปตักหือไม่โดนอีก โอ้ โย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  ลบเยี่ยมเอาละเอสโอ้โหเอสเร็วมากเร็วสุดๆเอานะครับได้เวลาเพิ่มพลังโจมตีแล้วอ้าวเสร็จ นี่แหละพกโบอามาอย่างนี้ดีอย่างนี้แหละครับปึ๊บเจียม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมสิครับปึ๊บ เฮ้ยใจเย็นโบอาขอเราเยี่ยมมาก <laughs> เอาเลยครับและศัตรูคนสุดท้ายของเราจะได้ใช้ Link Attack สักทีครับ โรโรโนอโซโล มาพร้อมกับใครเอ่ย มาคนเดียวหรือเปล่าเหงานะมาคนเดียวเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะ เฮ้ยไม่ต้องยิ้มมากับใครมาคนเดียว เอาละ ไปเลย Link Attack เอากามเงือบก่อนแป๊บรอสักครู่เอาติดอีก <laughs> หมดหลอดไหม หายไปเกือบหลอดโอเคเอาละโซโลไอ้ใจเย็นนะโซโล ไอ้ตื่นมาเลยเว้ย 2-1 เราบอกกลัวอยู่แล้วเอาพันคูไปเยี่ยม เฮ้ย ไอ้โชโช ลบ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 อือหือหลบปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ โอ้ยโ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 ย จะโดนจะโดน มาแล้วท่าโซโลปั่นครับปั่นเหมือนโซโลปั่นเหรอฮะ ปึ๊บนี่เนี่ยสวยครับ ต่อไปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไอ้ปั่นขาเข้าไปและสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอากาศ โหดสุดๆจงจำไว้ขานี่แหละมากี้ ตื่นมาตื่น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  โป๊กนี่แน่แล้วก็ปึ๊บเยี่ยมเข้าเบรกรัชครับ โซโลไอต้องตายด้วยท่าเล็กของเราไอ้โชอะโชอะโชอะโชและอะโชอะโช อย่าพึ่ง อย่าพึ่งขอโบอาพี่ขอเฮ้ยอันนี้พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาอันนี้พี่ไม่เอาแต่อันนี้พี่ขอน้องปึ๊บเอาไปกินย่า หมุนแล้วครับ เดินได้ไหมเนี่ย เดินน้อยไม่โดนอีกกำผมแล้วเสียใจจุงเบย โอ้ย เอาคนครูไป มันลอยเอื่อยเฉื่อยมากเลยอะ แล้วมันก็โดนด้วยนะ โอ้สุดยอดจริงๆ เอาละครับ ขึ้นบีลีกหรือยัง ให้ขึ้นเถอะ เอาเหลืออีกกระจึงหนึ่งเพื่ออะไรเนี่ย โอเคได้ S มาแล้วครับ เยี่ยม เอา S ไปเล่นดีกว่า เอา S ไปเล่นโหมด boss rush หนึ่งทีแล้วกันนะครับ
力に屈したら
เยี่ยมได้ S มาแล้ว
男に生まれた意味はねえだろ。
เอ๊ะเดี๋ยวไปดูกันนะ เมื่อกี้บาร์กี้เราทำภารกิจสำเร็จไปแค่ไหนเนี่ย ไปดูแชงนิดนึงก่อน โอ้โห ได้มาเยอะเลยนะเนี่ย โอเค เราจะปลดแชงก่อนหรือเอา S ไปเล่นก่อนสักรอบแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวละครใหม่ โอเค เอา S ไปเล่นหมดเลยดี เอา boss rush อีกทีแล้วกันมา ปึ๊บ S อยู่ไหน <laughs> มาแล้วคิดถึงใจจะขาด มีแชงกับจินเบย์รออยู่นะครับ ยังไม่ปลดล็อก S ไปกับใครดี เอาไปกับลูฟี่แล้วกันนะครับ จะได้เป็นสองพี่น้อง เยี่ยมไป และตอนนี้สองพี่น้องของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ใครกันที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้คนแรกระหว่างลูฟี่กับเอสนะครับ ใครจะมาเจอสองพี่น้องสุดแสบของเรา มาแล้วครับ คนแรกครับ คุณนามินั่นเอง
お宝はいただくわ。
อย่าบอกนะว่านามิมาคนเดียว ถ้ามาคนเดียวที่เธอเปรี้ยวมากเลยนะเอามาคนเดียวจริงด้วย อย่างนี้ก็ต้องจัดแล้วครับ
魔法使い
บวกแล้วครับ
って呼んでね。
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย S S S นายเร็วกันไปหรือเปล่าเอากำดูสิครับ อุ้ยเร็วมาก แล้วนามิจะได้ยืนทำอะไรไหมเนี่ยกำ คือจะบอกก่อนเลยนะว่า ตอนเล่นวันพีชไคจูมูโซนี่ทั้งสองภาคมานี่เอสเป็นตัวละครที่โจมตีเร็วสุดแล้วนะครับ ไม่นึกว่าในภาค Unlimited นี่มันจะไม่มี limit ขนาดนี้ ดูดิครับ โอ้โห นามิไม่ต้องยืนทำอะไรแล้วครับพี่น้อง รัวๆครับ เจอพี่น้องคู่นี้เข้าไป เธอจะได้ใช้ท่าอะไรสักอย่างไหมเนี่ย อุ้ยกระเด็นกระเด็นกระดอนแล้วดูไฟไหม้หัวด้วยเอา นามิตื่นปึ๊บยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับนามิโอ้ จบไปด้วยความรวดเร็ว สุดยอด และคู่ต่อสู้คนที่สองของเราครับ นักดาบอันดับหนึ่งของโลก ตาเหี่ยวมีฮอกนะครับ มา มีฮอกเรารู้ว่านายได้ฟันแน่ๆแหละต้องแดดหลบด้วยนะครับ เรามีบทเรียนมาแล้วจากโซโลครับ เอาละเตะเตะรัวๆครับเตะรัวๆเอาแดดไปด้วย buff เพิ่มป้องกันก่อนครับ จะประมาทไม่ได้ครับหลบเยี่ยมโอ้โหแดดหลบแล้วอยู่ที่เดิมด้วยฮะ เหมือนกับว่าเอสจะเป็นไฟอยู่ที่เดิมนะครับโอ้โหแล้วดูงานนี้มันมากมันแน่นอนครับ เอาละ ตายซะมีฮอกหลบเยี่ยม ช่วงระหว่างหลบก็ปัดได้อีกอะโอ้โหนี่มัน unlimited จริงๆสุดยอด จบด้วยความรวดเร็วครับเลือดยังเต็มหลอดอยู่เลย สุโคย มาเลยครับคู่ต่อสู้คนที่3ครับพลเอกคิสรุ นี่ถือสงครามครั้งมารีนฟอร์ดเลยครับ นี่นายน่าจะพกอาคาอินุมาด้วยนะเอามาหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่ได้เอามานะมาคนเดียว เอามันเพิ่มไปกินก่อนเลยไอ้ เอาละฮะกระจกยาตะตามสูตรพี่เขาครับ ปึ๊บเอาละเตะครับอย่างนี้ต้องเตะ กระจกยาตะแล้วไปที่ไหนเนี่ยเอากลับมาที่เดิม ปึ๊บเอาละครับเตะ ต้องประชิดตัวไว้ใช่ไหมเอ้ยชึบเยี่ยม ปึ๊บสวยครับ เตะเตะแล้วครับ อุ้ยหลายหลอดนะน่ะหมดไปหลายหลอดไปที่ไหนแล้วเนี่ยมองหาไม่เจอ โอ้โห งานนี้หลบก่อนลูฟี่หลบก่อน ยาตามาแล้วไปที่ไหนเนี่ยกลับที่เดิมเอาไม่ใช่โอ้โห ทำร้ายลูฟี่เหรอนี่แหละ อุ้ยหลบ โอ้โหโดนไปหนึ่งจึก เอาแล้วฮะถ้าไม่ตายพี่เข้ามาแล้วกำแล้วเฮ้ยมันต้องดิ่งมาทางนี้เอากลับ ปึ๊บ หลบนี่ครับ ซึบโอเคเยี่ยม อย่าพอแล้วอย่ามาไล่เราเยอะเรายอมแล้ว ปึ๊บโอเคสวย ไปไหนเนี่ย กระตะกระตะเลยเรากระจกยาตะหูแล้วพูดผิดพูดถูกครับเกรงเหลือเกินเนี่ยคิซารุเนี่ยเตะเตะพลเอกอยากเตะมานานแล้วไปไหนอีกไปไหนอีกไปไหนอีกกลับมาที่เดิมแน่ๆเลย ปึ๊บเอาไม่ใช่ครับงานนี้เดาผิดปึ๊บโอเคปึ๊บ เอาหลบ ปึ๊บโอเคได้เวลาเตะแล้วครับลาโกนอีกทีเดียวเองมาโถเอ้ย ปล่อยหมัดเข้าไปดีเอาเอ้ยที่เดิมที่เดิม ปึ๊บลาโกนเตะเองนี่เนี่ยจระเข้ฟาดหางเข้าไปสวยงามมากครับ โอ้ยสุดยอดในความเหนื่อย และคู่ต่อสู้คนที่ 4 ครับ Black General Frankie ฮะมาแล้วครับประกอบร่างกันเป็นกันดั้มเลยทีเดียว งานนี้ได้โดดเป็น <laughs> กบเต้นแน่นอนครับ พี่เขาจะเอาดาบฟันรัวๆนะฮะเราต้องกระโดดหลบไว้ก่อน มาเลยครับ Super Black General Frankie เอาเลยครับ มาเลยแฟรงกี้ เดี๋ยว ปึ๊บนี่ครับได้เวลากระโดดหลบก่อนปึ๊บ เนื้อสิ่งอื่นใดเราต้องกระโดดหลบไว้ก่อนอึ๊บนี่ครับดูขนาด AI ลูฟี่ยังต้องกระโดดนะฮะแล้วเราจะ ไปเหลืออะไรครับจะรออะไรล่ะรอให้มันตัดริบบิ้นเนี่ยซึบ เฮ้ยมี slow มีดึง slow มีดึง slow โอเคเพิ่มพลังป้องกันแล้วครับซึบสวยครับ เอาละ โดดกันยาวๆครับ อึ๊บเยี่ยมปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหมันเริ่มเร่งจังหวะ <laughs> มันจะเร็วไปไหนเนี่ยเฮ้ย ใจเย็นดิเสือ ใจเย็นดิน้องใจเย็นดิน้องใจเย็นดิน้อง อึ๊บ อึ๊บ ปึ๊บเอาแล้วครับบัฟเฮ้ยล้ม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  เยี่ยมครับล้มแล้ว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 ตัดหนักๆครับตัดยาวๆตัดยาวๆ ตึ้มโอเค ตูมนี่แหละ ตูมเอานี่ไปกินเลย เฮ้ยเพลิงสุริยะเผา กันดั้มโอ้โหทีเดียวหลับ เยี่ยม โอ้ยแบ็กเจเนอเรลแพ้ไฟขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ เอาละครับอย่างนี้มันแน่นอนและคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของเราครับ อ๋อโอคิจิ หืออะไรเรา <laughs> นี่ขาดอาคาอินุคนเดียวจริงด้วยเนี่ยอ้าวกรรมไม่ได้มาคนเดียวครับ
そろそろ出番かしら。
มากับนิโคโรบิน งานนี้มันแน่นอนครับ ปิดท้ายด้วยคู่ต่อสู้ถึง2คนนะครับ เอาละลูฟี่เราขอโรบินเองไปไหนแล้วโรบินเอากรรมเฮ้ยเดี๋ยวทีละคนทีละคนทีละคน ทีละคนตึ๊บเอาสองก็ได้มา ใครไม่รู้ละไก่มือโดนไว้ก่อนละ อุ้ยหลบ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  หลบครับหลบ ตึ๊บ โอเคเตะครับเตะโรบินเนี่ยมา อึ๊บตึ๊บตึ๊บเดี๋ยว ขอทีละคนได้ไหมเนี่ย ให้ทีละคนไม่ได้ทีละสองก็ได้มาเดี๋ยวโอเคตามจังเลยเนี่ยเฮ้ยใจเย็นดิ เตะรัวๆครับงานนี้เหมารวมครับเหมารวม ใครเป็นใครไม่รู้ มีดอทหลบก็ต้องหลบไว้ก่อนเลยครับงานนี้ โอเค ซึบซึบซึบจะได้สัก link attack หนึ่งไหมเนี่ย เอา เฮ้ยเดี๋ยว จะได้ link attack แล้วแป๊บนึง จะอยากโจมตีแบบคู่ดูโอพี่น้องของเราเฮ้ย เอ้ยโอ้โหโรบินยังไม่ตายโรบินอยู่ไหน ใจเย็นเอาขี้อันนี้ก็จังเลยนะฮะ ไปไหนแล้วเนี่ยเอาละลายน้ำแข็งเลย ช่วงนี้ยิ่งหนาวอยู่เอากำเฮ้ย หิวหน่อยหิวหน่อยเยี่ยมเอาละครับมา เรามา link attack กันเถอะลูฟี่ สองประสานพี่น้องของเรามาแล้ว สองพี่น้องตระกูลดี เยี่ยม ตายคู่ สุดยอดเป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่ามากครับใช้ท่าใหญ่ทีเดียวตายสองจบไปแล้วครับตอนนี้ บีลีกเฮ้ยพี่น้องเยี่ยมเรียบร้อยครับ โอ้โหอยากจะถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยทีเดียวตอนนี้ เหนื่อยจริงๆครับเป็นการต่อสู้ที่เหนื่อยมากไอ้บอสรัสเนี่ย
やっと前と同じになったな。
ลูฟี่ครับ ชิชิชิในที่สุดเราก็ทำได้เรากลับมาในที่ที่เราเคยอยู่แล้ว
前回はドフラミンゴにしてやられたが、
โดฟามิโกจัดหนักกับเราในช่วงที่ผ่านมาฉันสงสัยจังว่าเขาจะมี
今度は何を仕掛け
trick อะไรใต้แขนเสื้อเขาอีกนะ
やれやれ、
เฮ้ย
荒れそうだな。
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
コツコツ
นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียขวัญนะโย
どっちにしろ次勝てば最後のリーグだ。
เอาละไม่ว่าเขาจะทำหรือไม่
やるぞ。
เราก็จะชนะการแข่งขัน นี้ในท้ายที่สุดไปลุยกันเถอะ เอาละครับ และแน่นอนว่าในแมตช์ต่อไปที่รอเราอยู่นะครับ นั่นก็คือการสอบเลื่อนขั้นหรือ Rank Up Match นั่นเอง สุดยอด เดี๋ยวขอไปดูการปลดล็อกตัวละครนิดนึงนะครับ จิมเบมาแล้วครับโอ้โหใกล้ได้ด้วยนะเนี่ยขาดนิดนึงSpecial Attack อ๋อ ต้องใช้ท่าโจมตีพิเศษนะครับ ก็ต้องใช้ S ประมาณสัก 2-3 รอบถึงจะได้ ส่วนแชงเองก็ความคืบหน้าค่อนข้างจะดีนะครับ เอาไว้ยังไงนะครับ ดูจากเวลาแล้วตอนนี้นะครับสำหรับความสนุกของ One Piece Unlimited World Red Part ที่ 6 นะครับ ในส่วนของภาคศึก Battle Colosseum นะครับ ต้องขอหยุดไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้พบความสนุกอย่างนี้กันต่อใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า